สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาว Janyarat Weerasin ค่ะ เป็นครูประจำแผนกวิชาการโรงแรมวิทยาลัยการอาชีพนครศรีธรรมราชค่ะ ฝึกประสบการณ์วิชาชีพค่ะ อยู่ที่บริษัทเขาหลักบันดาลีค่ะ ระยะเวลาในการฝึกนะคะ ตั้งแต่วันที่ 7 เมษายนนะคะ พุทธศักราช 2568 จนถึงวันที่ 23 เมษายน พุทธศักราช 2568 ค่ะ ค่ะสำหรับประสบการณ์ที่ได้รับนะคะ ก็มีดังนี้ค่ะ
ค่ะก็การที่ครูนะคะได้เข้าไปฝึกประสบการณ์วิชาชีพในสถานประกอบการนะคะก็ถือเป็นโอกาสที่ดีมากค่ะในการพัฒนาทักษะนะคะและนำความรู้จากภาคปฏิบัตินะคะมาถ่ายทอดให้กับผู้เรียนค่ะซึ่งดิฉันนะคะก็มีแนวทางในการถ่ายทอด ดังนี้ค่ะ1นะคะก็ ถ่ายทอดทักษะวิชาชีพและคุณลักษณะการทำงานที่จำเป็นค่ะครูก็จะเน้นทักษะที่จำเป็นนะคะเช่นการทำงานเป็นทีมค่ะ ความรับผิดชอบนะคะและการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าค่ะ ก็จะมีการสอดแทรกวินัยนะคะในการสถานที่ทำงานค่ะเช่นการตรงต่อเวลานะคะมารยาทในการทำงานค่ะและการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพค่ะ2นะคะครูก็จะมีการถ่ายทอดด้วยเรื่อง เล่านะคะ ใช้ประสบการณ์ที่ได้ไปฝึกมานะคะเล่าเป็นเรื่องราวนะคะเพื่อกระตุ้นความสนใจนะคะและสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้เรียนค่ะผลลัพธ์ที่คาดว่าจะเกิดขึ้นกับผู้เรียนนะคะจากการที่ครูได้นำประสบการณ์จากสถานประกอบการมาถ่ายทอดนะคะก็นักเรียนนะคะจะได้ฝึกทักษะที่จำเป็นต่อการทำงานจริงนะคะเช่นการคิดวิเคราะห์นะคะการแก้ไขปัญหาค่ะการสื่อสารแล้วก็การทำงานเป็นทีมค่ะนักเรียนก็จะมีความพร้อมต่อการทำงานในอนาคตมากขึ้นค่ะ2นะคะก็เกิดแรงจูงใจในการเรียนรู้นะคะเมื่อนักเรียนนะคะเห็นว่าเนื้อหาที่เรียนสามารถนำมาใช้ได้จริงนะคะจะส่งผลให้ผู้เรียนเนี่ยมีแรงบันดาลใจนะคะและตั้งใจเรียนมากขึ้นนะคะนักเรียนนะคะจะรู้สึกว่าเนื้อหาที่เรียนนะคะมีคุณค่าและเกี่ยวข้องกับอนาคตของตนเองค่ะส่วนกระบวนการในการขยายผลจากการฝึกประสบการณ์วิชาชีพของครูให้กับเพื่อนร่วมงานนะคะ ก็จะมีการสรุปและถ่ายทอดบทเรียนจาก ประสบการณ์ดังนี้ค่ะจะมีการรวบรวมข้อมูลจากการฝึกงานนะคะเช่นแนวทางปฏิบัติที่ดีค่ะ กระบวนการทำงานนะคะเครื่องมือหรือเทคโนโลยีที่ทันสมัยค่ะ ก็จะมีการเขียนรายงานและจัดทำสื่อนำเสนอค่ะจะเป็น PowerPoint และวิดีโอค่ะเพื่อถ่ายทอดอย่างเป็นระบบค่ะสำหรับปัญหานะคะที่พบเจอในการฝึกประสบการณ์วิชาชีพในสถานประกอบการนะคะก็คือ เวลาในการฝึกที่จำกัดนะคะระยะเวลาฝึกงานนะคะสั้นอาจจะไม่เพียงพอในการเข้าใจระบบการทำงานทั้งหมดค่ะ ก็จะมีแนวทางการแก้ไขดังนี้ค่ะจะมีการวางแผนฝึกอย่างมีเป้าหมายตั้งแต่วันแรกค่ะเช่น แบ่งเนื้อหาที่ต้องการเรียนรู้เป็นหัวข้อรายวันค่ะ และมีการจัดลำดับความสำคัญของสิ่งที่อยากเรียนรู้นะคะ เพื่อใช้เวลาให้เกิดประโยชน์สูงสุดค่ะ ขอบคุณค่ะ